สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนพับมังกรตามสัญญานะครับ ก็คือขั้นอันดับแรกให้เตรียมกระดาษสีมาอย่างนี้ ถ้าด้านหนึ่งมันขาว ให้เราพลิกด้านมาด้านน้ำเงินก่อน ทีนี้ก็ขอบชนขอบมุมชนมุมขอบชนขอบ <laughs> ตบนิดหน่อยก็สั่นละ เปิดนะครับ ทีนี้ก็ทำแบบนี้นะครับ แอบกันไว้หน่อย วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่ห้องนี้บ้างครับ จะบอกให้ว่าผมเป็นคนกลัวแมงมุม ซึ่งห้องนั้นก็ ไม่อยากจะบอกเลยว่าแมงมุมมันเยอะขนาดไหน ตัวมันมีตัวเดียวแหละครับ แต่ว่า <coughs> ตัวมันเริ่ม นึกว่าอยู่ในป่าอเมซอน ตัวมันเริ่มอ่ะ ฮัลโหล ซึ่งรูปปกคลิปของผมนะครับ ก็จะเป็นรูปใบนี้ครับ รูปผมตอนเด็กๆ ครับแป๊บเดียวครับเนี่ย ผมลืมบอก ทำมันนั้นเสร็จแล้วก็พลิกกลับด้านมานะครับ ทีนี้ก็ทำการเปิดครับ เปิด นี่ไหมครับพลิกครับ ทีนี้ทุกคนจับแบบนี้นะครับ จับแบบนี้ครับ จับแบบนี้ครับ แล้วก็พับลงไป เงียบ เงียบเงียบเงียบติดเล่นไปหน่อย นี่ทีนี้ก็จะรูดนะครับ ทีนี้ทุกคนจะเห็นเป็นสิ่งนี้ใช่ไหมครับ ทุกคนทำการพับอันนี้เข้ามาครับ พับเข้ามาครับ ถ้าทุกคนเอียงแบบนี้แล้วก็พับครับ เอียง อ๋อยิงผิดด้าน หรือจะพับแบบนี้ก็ได้ครับ ตามใจชอบครับ ทีนี้ทุกคนนะครับ ทำการเปิดออกมามันจะมีสองข้างนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ดันตรงนี้เข้าไปให้มันสุดจน เท่ารอยที่เราทำเมื่อกี้ครับ ทำด้วย อีกอันหนึ่งเพราะยังไม่ได้ทำ เปิดขึ้นไป ชึบชึบ นี่ ทำการพับอย่างนี้นะครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายนะครับ เดี๋ยวแม่กลับมาเดี๋ยวก็จะซื้อไอ้นี่มาให้ ก็จะเป็นซาลาเปาครับ เยสเยสเปิด จอเสีย รับอย่างนี้ ผมขี้เกียจพูดครับเดี๋ยวเสียงผมหาย <coughs> เสียงกลับมาแล้ว นี่ ครับ ชิบ นี่เส้นนี้นะครับ แล้วก็ ก็คือ อันนี้ เดี๋ยวจะทำอย่างนี้ก็ได้นะครับง่ายอ่ะ ก็คืออย่างนี้ใช่ไหมครับ อย่างนี้ เปิด ทีนี้มันจะมีหลายรอยใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับทำการเปิด ทีนี้เราก็ไม่ต้องพับเลยครับ เราสามารถทำแบบนี้ได้เลย จะให้ทุกคนเห็นชัดๆนะครับ นี่ ครับ เปิดกลับมานะครับ ก็ทำการพับอันนี้ลงมาครับและจะเห็นเส้นตรงนี้ว่ามีเส้น ให้ทุกคนพับให้ตรงนี้มันถึงเส้นครับ หรือถ้าไม่มีก็พับก็ได้ครับ พับให้มันถึงตรงนี้นะ ให้ตรงนี้มันสมานกันครับ ถ้าไม่มีเส้นก็ผิดแล้วครับ วันนี้ผมจะมาสอนมังกรแบบนั่งนะครับแบบยืนค่อยทำพรุ่งนี้ หรือแบบยืนดี <sighs> ทุกคนช่วยผมคิดนะครับแบบนั่งแบบยืนดี นั่งแล้วกัน ไม่ดียืนดีกว่าเตรียมบิน ถ้าแบบยืนนะครับให้มันมาถึงตรงนี้มันจะมีเส้นอยู่ครับ แต่ให้นี่มันก็ต้องตรงกับอันนี้ด้วย เปิดกันมาครับ พับลงไปครับแค่ครึ่งเดียวพอครับ สองข้างครับ ง่ายๆนี่ให้มันตรงเส้นนะครับเนี่ยเส้น นี่ครับ และนี้ครับก็ ตอนนี้ก็พลิกไปด้านหลัง พับ ไปอย่างนี้ครับผมก็ไม่รู้จะอธิบายแบบไหนดี ทีนี้ให้ทุกคนวางแบบนี้นะครับ ทุกคนก็พับลงมา <coughs> นี่ให้มันตรงให้มันชนเส้นนะครับมันจะมีเส้นอยู่ นี่ครับจับแบบนี้ บีบ แล้วก็เอาลงมาอย่างนี้ตรงนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับใครทำไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูใหม่ครับ หรือถ้าใคร ไม่ค่อยอยากทำก็เลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ผมไม่ต้องการคนดูเยอะครับผมแค่อยากทำเพื่อความสนุกสนานของผมครับ เพราะผมเป็นคนที่ชอบพับมากๆซึ่ง ถ้า ท่านผู้ชมบางคนก็จะ มีลูกแล้วนะครับ ก็จะเป็น ไอ้นี่ได้นะครับ ส่งลูกมาเรียนโรงเรียนอำนวยวิทย์ ซึ่ง ผมก็อยู่ประมาณป. 3 เกือบลืมแล้ว แล้วก็มีเพื่อนที่ลาออก ไปแล้วอย่างที่บอกไปเลยเช่นเคย ไม่ ชิป นี่นะครับ ทุกคนเห็นนี่ไหมครับ แค่รอยอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ นี่เป็นรอยอย่างนี้ ให้เราทำการพับลงมาอย่างนี้ครับ เปิดครับ อย่างนี้ครับ สองด้านครับ สองด้านนะฮะ ซึ่งส่วนนี้ก็จะง่ายเป็นพิเศษครับ ก็จะเสร็จแล้วครับ นี่ก็จะเป็นขานะครับ ทำให้ดีนะครับ ทำให้แหลมๆ นี่นะครับ นี่ ดูนี่นะครับ พับซ้อนเข้าไปข้างหลังแล้ว มันจะมีตัวหัวเส้นตรงนี้ใช่ไหมครับ